สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันนะฮะกับ Sid Joyfriend นะครับ เด็กเส PlayCard นะครับ วันนี้ เรามาพบกันนะครับกับ การเปิดการ์ดอีกแล้วนะฮะก็ วันนี้ก็มาในรูปแบบของ แปลกๆนะครับ <laughs> แปลกๆว่าหลายคนก็อาจจะเบื่อฟุตบอลบ้างแล้วเนาะเราก็ เอามาเสนอแล้วกัน และที่พิเศษนะครับ ขอบอกได้เลยว่าพิเศษจริงก็คือ การ์ดเนี่ยขนาดเท่า <laughs> ขนาดใหญ่กว่าปกติแล้วกันอะ ใหญ่กว่าปกติ เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะเนี่ยดูดิ มัสเกตไรเดอร์ครับ ยุครวมฮะรวมยุค ตั้งแต่ปี 2000 ครับ เขาเรียกว่าอยู่รวมแบบ รวมทุกตัวเอางี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะคูก้า อะไรเนี่ยอาคิโตะ อันนี้อะไรริวคีเหรอ อะไรสักอย่างจำไม่ได้ อันนี้ มีดีเคดด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเยอะอ่ะ อันนี้ ไรเดอร์โอป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเยอะมากนะครับ ก็1ซองนะครับ มีทั้งหมด6ใบนะครับ นี่นะ อันนี้ด้านหลังนะครับ เผื่อใครอ่านญี่ปุ่นออกก็ดูแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ก็ เดี๋ยวเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ติดตามรับชมไว้ดีนะครับ เรามีถึง6ซองเนาะมา เราได้อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไป ขนาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบตรงด้านนี้เลยนะครับ นี่ ขนาดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ใครบ้างนะครับ ปึ๊บ การ์ดใหญ่นะครับ สักครู่นะครับ ใบแรก โอ้โห นี่นะฮะ สวยงามนะ สวยงามนะครับ ไรเดอร์อะไรผมไม่รู้จัก <laughs> มีใครรู้จักก็ แจ้งผมทีนะครับ ใบที่สองมา โอ้ใบใหญ่นะ ใบที่สองเป็น อู้ อันนี้อะไรอะคูก้าป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะหรืออาคิโตะผมจำไม่ได้ <laughs> มันนานจัดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับกล้อง นานจัดนะฮะ ก็ โอเคนะครับ เท่ดีนะ มีรถจอดเต็มเลย <laughs> วันที่สามครับ ปึ๊บ อู้เท่ดีฮะ อยู่บนหลังคาใช่ไหมอยู่บนหลังคา <laughs> บนหลังคาใบที่สามอันนี้ใบที่สี่มา โอ้ขาวมาเลย โอ้ใครเนี่ย <laughs> มดแดงอะไร เดี๋ยวรำลึกความหลังกันหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเลย นี่นะฮะ ผมแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> เผื่อใครรู้จักว่าตัวอะไรตัวไหนนะครับ ใบที่สี่ครับมา ใบที่ห้าครับ โอ้โห รวมสามเลยครับทีนี้ เป็นทรีโอเลย <laughs> เป็นทรีโอเลยครับสามคนนี่ สีเขียวสี อันนี้ผมไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็ใบสุดท้ายโอ้เป็นแนวนอน แล้วเป็นโอ้เหมือนฟอยล์ด้วยอ่ะ อ๋อ แนวตั้งเป็นฟอยล์นะครับ โอ้มาสเตอร์ไรเดอร์ดีเคเอ๊ะ ใช่ไหมดีเคทป่ะ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเนาะ ด้านหลังไม่มีข้อมูลนะครับ อันนี้ดีเคทป่ะ คุ้นๆนะครับว่าเป็นดีเคทโอ้เป็นฟอยล์นะ เป็นฟอยล์วงฟุ้งฟิงนะครับ สวยดีนะซองแรกมาเราก็ได้ฟอยล์แล้วนะครับ มาซองที่สองต่อเลย ซองที่สองต่อเลยนะครับ มา คนแรก มดแดงตัวแรกครับ เป็นใครครับ โอ้ โอ้ ดาบยาวมากเลย ใครครับเนี่ย แหมไม่รู้จักนะครับ แต่เดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนนะ ตั้งฟอยล์ไว้ก่อน ไม่มีขาตั้งครับผมไม่ได้พกอะไรมาเลย <laughs> นี่นะฮะ ดาบยาวนะครับ สวยงาม คนที่สองครับ ปึ๊บ อู้รวมคูก้าครับอันนี้ผมรู้จัก ไรเดอร์คูก้าฮะ นี่คูก้า มันจะมีสี่สีมั้ง มีสีแดง สีน้ำเงิน สีทองนะฮะ แล้วก็เป็นสีม่วงมั้ง สีม่วงอ่ะ อย่างโหดเลย ผมจำได้ มีเขียวด้วยมั้ง ถ้ามีเขียวอีกตัวมั้ง แต่เนี่ยเท่นะ สามสีนี่ก็เท่นะครับ ใบที่สาม อันนี้ใครอ่ะ <laughs> อันนี้ใครครับ ไม่รู้จักอีกเช่นกันนะครับ แต่เท่ดีนะ มดแดงรุ่น 2000 เนี่ย ถือว่า เท่หลายตัวนะ ใบที่สี่ครับ โอ้ อะไรอะผมอ่านไม่ออก <laughs> ประมาณญี่ปุ่นไม่ออก แต่เท่ดีนะ น่าจะรวม10ปีว่า10ปี ใช่ครับ10ปีมัสเกอร์ไรเดอร์ตั้งแต่ปี2000อ่ะ2001 2010อะครับ ผมก็ไม่รู้จักนะ <laughs> รู้จักแค่บางตัวนะครับ โอ้ อันนี้ใครอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกครับญี่ปุ่น แต่เท่นะ ผมชอบชุดอ่ะ ผมไม่ได้ดูตั้งแต่อะไรอ่ะ ตั้งแต่ดีเคดมั้ง แล้วก็มาดูอีกทีก็ตอนนั้นเลย ไอ้ที่ว่าอะไรนะ อะไรนะไกมูอ่ะ ปี2014มั้ง ใบสุดท้ายครับ เอ้ย เหมือนจะฟอยนะ ใช่ แนวนอนด้วย แนวนอนด้วยมั้ย โอ้โห ดีเคดครับ อือหือ ดีเคด มีมอไซค์มาด้วย โอ้โห อย่างเท่เลย วิบวับด้วยนะ นี่ผมได้ใบคู่กันมาแล้วนะครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอน อย่างเท่ครับ อย่างเท่ นี่ มาซองที่3ครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ซองที่3มา โอ้ ใบแรกครับ ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> มีใครรู้จักครับ ผมรู้จักแต่ดีเคด <laughs> กับพวกคูก้า พวกอะไรเงี้ย ผมไม่ค่อยรู้จัก ใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ อ๋อ อันนี้ริวคิ ริวคิป่ะ เอ๊ะ ริวคิหรืออะไรนะ หรือฮิบิกิอะไรสักอย่าง ฮิบิกิอะไร <laughs> ฮิบิกิอะไรนะ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละครับ แต่เท่ดีนะ ผมชอบนะ แบบหน้ากากมันจะเป็นแบบเหมือน อะไรนะ เทควันโด ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ฟันดาบอ่ะ <laughs> ใบที่3ครับ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนคิงดา <laughs> ไม่รู้จักครับ ใบที่4ครับ อันนี้ใครบอกผมทีก็ได้นะ แต่อันนี้ไม่ฟอยล์นะครับ อันนั้นใช่นะ ใบที่4ครับ อันนี้ ไรเดอร์ไฟว่ะ ไฟหรือโออะไรนั่นเนี่ย ผมจำไม่ได้ <laughs> แต่ที่ อ๋อ มันใช่ ไฟ ใช่ โอ้โห ถ้าผมไม่เห็นสัญลักษณ์นี่ผมก็ไม่รู้จักเลย <laughs> มาไรเดอร์ไฟ ใช่ใช่ โอเค อันเนี้ยเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมรู้จัก <laughs> มีเลขบอก ใบที่5ครับ โอ้ มาดูโอเลย ดูโอ2คนนะครับ มา แล้วก็ใบสุดท้ายครับ อันนี้ใครเอ่ย อันนี้ก็ไม่รู้จัก โอ้ ฟอยอีกแล้วอ่ะ ฟอยซ้ำหรือเปล่า ฟอยซ้ำหรือเปล่า นั่นไง <laughs> ซ้ำ <laughs> ดีเคท2ใบเลย โอ้โห ไม่มีคนอื่นเลยนะครับ นี่ ซองที่4ครับมา แต่การ์ดใหญ่นะ ผมชอบ เดี๋ยว เทียบขนาดเนี่ยตอนต้นนะครับ ไปดูกันได้ ใบมันใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาการ์ดบอลไปเทียบนะ โอ้ ใบแรกอันนี้ใครเนี่ย มีตรงนี้ด้วยมีเกราะมีอะไรนะเขียวๆเท่ดี นะครับใบที่สองมา โอ้เวลาได้คูก้าครับไรเดอร์คูก้าน่าจะร่างสามอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดร่างสาม ที่ผมบอกอ่ะมีแดงมีน้ำเงิน มีทองรู้สึกจะมีเขียวด้วยมั้งมีเขียวแล้วก็มีม่วงห้าล่างอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ก็เท่นะ รู้สึกอันนี้จะใช้ดาบหรืออะไรถ้าผมจำไม่ผิดดาบหรือปืนเนี่ย นะครับ โอ้อันนี้ใคร <laughs> อันนี้แตกต่างจากไรเดอร์คนอื่นเลยคือแบบหน้ากากก็ไม่เหมือนแล้วอ่ะอันนี้ตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรครับผม ใบที่สี่ครับเป็น อะไรนะอันนี้ก็ไม่คุ้นอีก <laughs> ผมไม่คุ้นนะครับ ใบที่ห้า โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย ยัวเยี้ยเลยครับเต็มเลย อันนี้มาจากเรื่องอะไรอ่ะใครรู้ช่วยแปลผมทีเดี๋ยว มันไม่ค่อยโฟกัส โฟกัสสิครับ โฟกัสตอนห่างเลยนะ ใกล้ๆมันไม่โฟกัส โอเคแต่รวมเนี่ยรวมเต็มเลย ใบสุดท้ายครับอ้าวอีกแก มันซ้ำหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้นั่นไงผมรู้เลย <laughs> ซ้ำอย่างละสองครับ <laughs> ผมว่าแล้วเชียวซ้ำอย่างละสองใบนะครับ โอ้โห เด็กสองซองครับผม เด็กสองซองนะครับ มา มันไม่มีคนอื่นหรือไงมันมีแค่ดีเคทนะเป็นความผิดของดีเคทนะครับ <laughs> เนี่ยฮิบิคิอีกแล้วได้ใบซ้ำแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยนี่ก็เนี่ยคิงดาร์กอีกแล้ว เอ้าไรเดอร์ไฟอีกแล้ว เอ๊ะสองซ้ำ <laughs> เนี่ยดูโอเหมือนเดิมเลย อ๋อนี่ใบใหม่แล้ว คูก้าครับร่างแรกเท่นะเนี่ยร่างแรกจะเท่มากนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นร่างสีประจำด้วยนะของคูก้าเพราะร่างแรกเนี่ยเขาจะแปลงมาเป็นตัวนี้เลย ใบสุดท้ายครับโอ้ฟอยจะเปลี่ยนตัวแล้ว โอ้สามคนเลยครับ เท่นะฟอยอย่างนี้ยังโอเคนี่ โอเคครับอย่างนี้ยังค่อยเท่หน่อย แม่มาใบซ้ำสองอันเลยผม ไม่ไหวนะครับ <laughs> ซองสุดท้ายครับมา ซองสุดท้ายกันนะฮะ แต่ชอบนะ การ์ดมันใหญ่ดีนะครับ อ้าว ใบเดิม <laughs> ใบเดิมเลย ซ้ำนะครับ เนี่ย มาอีกแล้วต้นตระกูลนะครับ โอ้ย ต้นตระกูล <laughs> ต้นตระกูลนะ นี่ตัวใหม่นี่ไรเดอร์ไฟแต่มันไรเดอร์ไฟแบบใช้ปืนนะ ใช่ไหมคนใหม่ป่ะ แต่มันอยู่ตึกเหมือนกันใบซ้ำหรือเปล่าเนี่ย เอ้า นี่ดีเคทแบบใช้การ์ดเนี่ย รู้สึกเป็นการ์ดของคูก้าป่ะ ดีเคทเนี่ย เปลี่ยนร่างดีเคทรู้สึกจะเปลี่ยนร่างไปหลายคนเนี่ย ได้นะ รู้สึกจะลอกร่างคนอื่นได้ครับ แต่ว่าเป็นความผิดของดีเคทนะครับ ใบสุดท้าย เอ้ยยังนี่ โอ้ไรเดอร์คูก้าครับ จะเป็นอีกภาพหนึ่งนี่เท่ไหม เท่นะครับ เท่นะ ผมชอบอ่ะ ผมก็ชอบนะ คือเป็นตัวแรกที่ผมรู้จักในยุค เนี่ย ยุคหลัง เอ้ย ไม่ยุคหลัง ยุค 2000 เนี่ย ผมตัวแรกที่ผมรู้จักก็คือคูก้านะครับ แล้วก็จะเป็น อาคิโตะ แล้วเป็นพวก ดีเคท พวกไรเดอร์ไฟอะไรเงี้ย ผมรู้จัก ฟอยครับ ฟอย เอ้า เหมือนเดิมเลย <laughs> ซ้ำอย่างละสอง โอ้โห แหม อ้าว ล้อเลียนมันมาก มันจะล้มนะครับ <laughs> โอเค ก็จบไปแล้ว <laughs> สำหรับ6ซองก็ถือว่าสวยงามนะ ก็มีฟอยล์มีอะไรด้วย ผมก็โอเคนะ ผมก็ชอบนะ แล้วก็ใบก็ใหญ่นะ เนี่ย ใบใหญ่มากเลยครับ ก็ถือว่าดีฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมมีสปอนเซอร์นะครับ 2 รายแล้วนะ 2 ราย รายแรกนะครับ ตรงนี้นะ โอ้ย ชี้ใกล้ไปหน่อย ตรงนี้นะครับ อ้าว ไม่เห็นอีกตรงนี้ มือผมพันเทป มีดบาดครับ นี่ตรงนี้นะฮะ Sportcards CW ครับ Sportcards CW ก็จะเป็น เพจที่ไว้เบรกการ์ดฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีการ์ดอีกหลายๆอย่างนะครับ แต่ จะมุ่งเน้นไปที่ฟุตบอลนะครับ แล้วก็มี figure ขายด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ายังขายอยู่ไหม แล้วก็ มีกิจกรรมนะครับ ทุกเดือนก็ ยังไงก็เดี๋ยวไปเล่นได้ แล้วก็เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ที่ ด้านล่างของคลิปนะครับ ด้านล่างคลิปอันนี้นะ ด้านล่างคลิปนะครับ ไปกดดูได้ แล้วก็ไปติดตามดูได้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมแจกของอยู่เนาะทุกเดือนก็ ยังไงก็ไปติดตามได้นะครับสำหรับ น้องแฮมนะครับ Sportcards CW นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็อีก หนึ่งสปอนเซอร์นะครับก็คือเป็นเพจน้องใหม่นะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนมือบ้าง <laughs> ตรงนี้นะครับGolden Card นะครับ ก็ ถือว่าเป็นสปอนเซอร์น้องใหม่นะครับที่เข้ามาก็ รู้จักกันไม่นานก็เป็นเพจการ์ดเหมือนกันนะครับ การ์ดฟุตบอลเหมือนกันก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ร่วมงานด้วยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะมีจริงๆแล้วช่องเขาก็จะมี การแจกการ์ดอยู่เรื่อยๆนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทายผลกิจกรรม ทายว่า ทายบอลนะฮะง่ายๆก็แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่าง ซึ่งผมก็ ถือว่าผมเห็นน้องคนเนี้ยตั้งใจทำมากนะครับ แล้วก็ คือจริงๆก็ทั้งสองคนนะครับ ตั้งใจทำมากผมก็เลย ตั้งใจที่จะโปรโมทให้เขา ได้มีชื่อเสียง ในวงการบ้างนะครับเพราะนี่น้องหนุ่มนี่ก็เพิ่งจะเข้ามาในวงการของเบรกการนะครับ ก็ยังไงก็สนับสนุนด้วยละกันนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกัน ก็วันนี้ก็ พบกันใหม่ฮะกับ Sid Joyfriend เด็กเสPlayCard นะในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็ ทั้งสองสปอนเซอร์ของผมก็ไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะเป็น จะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวติดตามรับชมไว้ในเวทีท้ายคลิปแล้วกัน ท้ายคลิปเราจะมีตอนต่อไปนะครับ แน่นอน สำหรับคลิปนี้จะเป็น เอ้ยไม่ใช่สำหรับคลิปนี้จะเป็น คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ไว้รอรับชมได้เลยครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับผม